ได้เกิดเหตุรถเก๋งตัดหน้ารถจักรยานยนต์นะคะแล้วก็ชนกันกลางแยกด่านสิงขรเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ เวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 7 มีนาคมค่ะหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างประจวบธรรมสถานได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถเก๋งบริเวณกลางแยกทางเข้าครัวป้าแฉ่งบ้านหนองขนานถนนสายหนองหินด่านสิงขรหมู่ที่ 6 ตำบลคลองวานอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์มีผู้ได้รับบาดเจ็บตรวจสอบพร้อมด้วยร้อยตำรวจโทอามรเพชรด้วงพนักงานสอบสวนคลองวานร้อยเวรประจำวันที่เกิดเหตุพบเจ้าหน้าที่และทหารตำรวจคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรเนื่องจากที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งและรถติดบริเวณที่เกิดเหตุนะคะเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ามีโอสีดำหมายเลขทะเบียนกไก่สบฤษีต่อเต่า48ประจวบคีรีขันธ์สภาพด้านหน้ารถได้รับความเสียหายไฟหน้าและบังโคลนแตกล้มอยู่กลางถนนผู้ขับชื่อนายจรูญรัตน์เกิดลาภอายุ33ปีอยู่บ้านเลขที่187หมู่9ตำบลคลองวานอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ได้รับบาดเจ็บมีแผลแตกที่บริเวณศีรษะมีเลือดไหลออกเต็มใบหน้าค่ะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างประจวบ ปฐมพยาบาลช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและนำส่งโรงพยาบาลใกล้กันพบรถเก๋งยี่ห้อ Honda City สีขาวทะเบียนกไก่จจาน4174เพชรบุรีสภาพหน้ารถกระจกบานหน้าฝั่งคนขับแตกข้างรถด้านขวาได้รับความเสียหายแก้มหน้ารถและประตูรถฝั่งคนขับบุบยุบผู้ขับชื่อนายวรวิทย์นานุ่มอายุ25ปีอยู่บ้านเลขที่ 15/1 หมู่ 6 ตำบลคลองวานอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดค่ะสาเหตุเบื้องต้นจากการสอบถามนายวรวิทย์คนขับรถเก๋งค่ะบอกว่าตนได้ขับรถออกมาจากบ้านที่บริเวณหมู่บ้านหนองขนานเพื่อที่จะไปรับลูกที่บริเวณหมู่บ้านหนองหินระหว่างทางถึงที่เกิดเหตุตนได้ขับรถออกจากซอยกำลังจะวิ่งเข้าถนนสายหลักแล้วก็ได้เห็นรถจักรยานยนต์คันดังกล่าววิ่งมาด้วยความเร็วซึ่งตนคิดว่าคงทันเวลาจึงเป็นเหตุให้รถจักรยานยนต์ที่วิ่งตามถนนสายหลักเบรกไม่ทันค่ะชนเข้ากับด้านข้างของรถของตนเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียหายดังกล่าวค่ะ